โอ้มะนาวเต็มเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะนาวกัน มันหล่นนะคะ เต็มเลย
โอ้วันนี้
โอ้มะนาวเยอะมาก
คุณรู้ดี รู้
นี่นะคะ
ปีนี้
ช่วงนี้มะนาวก็ราคาดีอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเก็บมะนาวที่หล่น
คุณทักษิณเคยพูด ว่า
มะนาวเยอะเลยนะคะเนี่ย
เขา
เต็มเลย
ก็คือการบริหาร
หล่นเกิดเลยนะคะเนี่ย
การเรียกว่าการ
เดี๋ยวเก็บมะนาวไปแจกดีกว่า
ได้ DNA
เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
แล้วส่วนหนึ่งได้ DNA ของคุณทักษิณ ก็แสดง
โอ้
คนซ้อมคอคนละเอียด
มะนาวเยอะมาก
เพราะฉะนั้น DNA ที่ได้มา
เต็มเลยนะคะเนี่ย เสียดาย ไปเก็บมะนาวกันดีกว่าค่ะ ไปเก็บมะนาวกันดีกว่า เก็บมะนาว มะนาวหอมนะคะเนี่ย มะนาวหอม ต้นใหญ่เลย เต็มเลยนะคะเนี่ย โอ้ เยอะมาก